ล่อปลาเพื่อเอาคลิปคลิปเสียงบอกโอ้เพื่อจะดำเนินการเมียนมาไหลอีกทีนี้
อืม
โอ้ตายเลยไหลเอ้ยมึงเข้าคุกอีกแล้วทีนี้
มันเป็นอย่างคนหลอกมันโง่
ฮะ
คนหลอกโง่
บ่
อืม
บ่ลองปึกบ่ โอ้ตายแล้วเนาะ มันสิแตกเขาคือสิแตกขี้วะมันปึกแต่ว่า
มันก็จะแตกขนมปัง
บ่
อืม
เออสิแตกบ่อ้าปากเนาะยัดเขาอยู่ลงเขาก็ปัด <laughs> ปานโคตรตะอึดตะอย่างเนาะ
ดันล็อกเหรอไม่ได้ล็อกนะล็อกทำไม
ล็อกเครื่องๆนะดะดังปวดขึ้นได้อยู่ลูก
เปิดให้ดูหน่อย ไม่ได้มันล็อกอยู่เห็นไหม
เออมันไม่ได้มันล็อกอยู่มันไม่ได้ อืม ประเดี๋ยวอ้างกันแล้วประเดี๋ยวโซเล่กันแล้วบัดนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี เออนะ อ่าแล้วเรื่องอะไรตัวมงตัวไม้มันไปได้จังไดบัดนี้ไปไปถ่ายพี่น้อง เอฟ ซี คือเบิ่งซ้ำนั่นแหละ นะ อ่าแต่ว่าไม่มีอยู่ไม่มีลายไม่มีอะไรของอีเศษฝรั่ง อ่าไม่มีอะไร แต่ส่งให้ใครบัดนี้อ๋อส่งให้เพื่อนรักแล้วครับผมเออ นะ ส่งให้เพื่อนแล้วทีนี้ แล้วมันจะไปได้ยังไงนี่แหละก็ยังมีนิทานเรื่องอะไร นิทานคนฉลาดกับคนโง่ <laughs> คนโง่แล้วครับนะ อีหยวกนะมันจะถ่ายเองก็ได้ในนิทานเรื่องนี้แต่ทำไมให้อีผู้ช่วยถ่าย นะครับแม่นบ่ มันจะถ่ายเองก็ได้บาทนี่เออคือว่าทำไมต้อง เป็นโทรศัพท์มือถือของผู้ช่วยมันรู้ผู้ช่วยไหนนะ นะครับนะเออ เออ ทำไมมันไม่มันไม่ถ่ายเอง นะครับแม่นบอกมันก็บ่ถ่ายเองแต่ มันเป็นแบบไหนอันนั้นไหน ก็ขึ้นเบิ่งเอาสนั่นเหลี่ยมมันจะว่าธรรมดาก็เตะก้อนหมกเฟื่องกูไป เออจะว่ามันธรรมดาที่เหลี่ยมมันนั่น ทำไมต้องให้ คนโง่นี่ถ่ายคนโง่ก็ฉลาดบัดนี้ เนี่ยมันเป็นแบบนั้น เจ้าขึ้นเบิ่งเอาซ้ำนั่นล่ะไป นะครับ อืม ผลสุดท้ายทีนี้ มาทำร้ายคนในหมู่บ้านตัวเอง แต่ตัวตัวเองก็เป็นคนอะไรเป็นคนของรัฐแดดที่แตกเงินภาษีประชาชนเอาขึ้นเบิ่งเอา นะครับการที่ทำตัวไม่เป็นกลางไม่เป็นธรรมเป็นอะไรผลสุดท้ายอันนี้ก็เวรกรรมทำงาน แตกกันทีนี้ ก็ได้รู้เส้นเห็นชาตินะครับเนาะ <laughs> มันไม่ได้เห็นความดีใครสักคนเลยนะครับนะ บ่ได้เห็นความดีไปจักคนเลย ที่ทำดีกับมัน <laughs> เออ ผลสุดท้ายทีนี้ขายคงขายข่าวอีกเห็นบ่ แต่รูปแล้วมันมันไม่มีคนอยู่กับมันแล้วเป็นใครเป็นคนขายข่าวทีนี้ มันไปได้ยังไง ทุกวันนี้ มันก็เบอร์หนึ่งเลยเนาะเขาว่าเบอร์หนึ่งเป็นคนขายข่าวเนาะ <laughs> เออ มีเบอร์หนึ่งเบอร์สองด้วยได้บาทนี่อ้าว เยี่ยมเลยเนาะโลดแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> อืม นะ สรุปแล้วใครเป็นคนขายคงขายข่าวแล้วมันมาจากไหนทีนี้ นี่แหละ ว้ายมีนิทานอะไรมอเตอร์ไซค์ห้างมอเตอร์ไซค์ห้าง <laughs> เออ นิทานเรื่องอะไร อ่า คนโง่กับคนฉลาด ตอนนั้นนิทานอะไรชาวบ้านกับเศรษฐี <laughs> เออ โอ้ มีแต่นิทานครับพี่น้อง เอฟ ซี มีแต่นิทานบัดนี้ มีแต่เรื่องแต่ราว มีแต่นิทานบัดนี้นะ มันเป็นแบบนั้น <laughs> เออ นี่แหละมันเป็นแบบนั้นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เห็นบอก เรื่องราวที่มันเกิดขึ้น อันนี้กับเวรกรรมแล้วนี่ อ่า ตอนนี้มันเห็นใครดีบ้างไม่ได้เห็นใครดีสักคนเลย นะครับ อืมไม่ได้เห็นใครดีสักคนเลย <laughs> เออ ในตอนนี้เลยนะ แล้วผลสุดท้ายไม่เหลือใครทีนี้ ไม่เหลือใครแม่นอกไส้ก็สรรหาแต่คดีให้ลูก โดนอีกอย่างอีกไหมครับ โดนแล้วครับพี่จะเข้าคุกแล้วครับ อ่า พอเอารูปเขามาโพสต์ดิ เออลูกนอกไส้ก็อะไรไปคอมเมนต์เขาอีกทีนี้ อ่า โอ้ตายแล้วทีนี้
หืม
เออทำไมมันเกิดแบบนี้ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้
อะไรคุณ หืม
นะครับ <coughs> นะ อย่างนี้แหละเวรกรรม แม่ก็ออกมาพูดยังไง
เออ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 
นี่นะคะ แค่รูปเขาออกมาเฉยๆค่ะนะ อืม เออ เราไม่ได้ตั้งใจที่จะมากล่าวหา ไม่ได้ใส่ร้ายเขาค่ะ นะ อืม เราเอาออกมาด้วยความสุจริตใจค่ะ นะ เออ ไม่ได้ใช่ออกมาทำให้เขาเสียหาย เขาบอกมึงตีนะ มันเป็นสิทธิ์ส่วนบุคคล มึงจะออกมาหาที่แตกที่เขาเทศกฎหมายมาให้ห้าบ่
เสียหายบ่เสียหายอ่ะ
อีห้ามึง
เขาบ่อนุญาต
<coughs> เขาอนุญาตเนาะ
อย่าปิด
<coughs> โอ้ย
จะเมนเปิด
ปานนั้นบอกว่าอะไรอยู่กับนักกฎหมาย <laughs> ท่านพ่อเนาะมึงอยู่ไปอยู่มา
เป็นที่ปรึกษา
<laughs> ที่ปรึกษา
อืม
นักกฎหมายมึงจะได้เข้าคุกเนาะ <laughs> เอามาสลาดโทษ <laughs> เออนะเข้าคุกแล้วครับ เออสลาดโพดจะได้เข้าคุก <laughs> เออคนฉลาดเนาะโอ้ยก็ฉลาดแล้วพี่ ฉลาดจนได้เข้าคุกกูแล้ว <laughs> กูบ่ฉลาดแล้วกูยอมเป็นคนโง่ดีกว่า <laughs> ปัจจุบันยังไงก็แล้วแต่แล้วกู <laughs> กูไม่ได้สนแล้ว
โง่ค่ะโง่
เออกูโง่ค่ะเออ
โง่โง่ค่ะ
โง่ก็โง่มึงฉลาดซะเก่งซะสูน่ะโง่ทุกกูนี่ล่ะ <laughs> โอ้ยตายแล้วชีวิตทีนี้ นะฮะ <coughs> อ่ามันก็เป็นแบบนั้นแหละทีนี้ เห็นไหมล่ะเวรกรรมทำงานทีนี้ นะครับ มันไม่ได้เห็นใครดีสักคนหรอก โอ้ย แต่ละคนก็พูดทั้งน้ำตาแล้วครับ <laughs> นะนะครับคนขี่ไม่อยากปีนไปหาแล้วตอนนี้ นะพูดทั้งน้ำตาแล้วคนขี่ไม่อยากปีนไปหาแล้วครับ <laughs> อืมคักบอวันนี้ โอ้ย เออซาบซึ้งนะครับคุณงามความดีของน้องหยวก <laughs> ที่เคยช่วยเหลือมาโอ้ตายแล้ว นะ อืม ทำไมถึงเป็นแบบนั้น จะไปเห็นแค่ของนะเราต้องมีจุดยืน นะ เราเกิดมาเป็นคนเราต้องมีเกียรติมีศักดิ์ศรีของเรานะ อ่าอย่าให้เขาออกมาพูดมาดูถูกมาต่อว่า นะครับเนาะเหมือนคนไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรี นะครับมันสิตายจิ นะ กินข้าวก็กินข้าวเพื่อนเจ้าของละมั้งนะครับบ่ได้สิแตกข้าวเพื่อนมันเนาะสิไปเงืดหยังกระโด โอ้ยตายแล้วครับพี่น้องเอ้ย เออมันเป็นแบบนั้น เออ คนงามคนดัง คนฉลาดแบบนี้แหละโอ้นะ นี่นะคะ ลูกของดิฉันนะคะ ก็ทำเนื้อแดดเดียวค่ะใครสนใจสั่งได้นะคะ โอ้ตายกูเนาะบัดนี้กูขายบอกเลยนะ โอ้ยสิเฮ็ดหยังเด้บัดนี้หาเงินเท่าไหร่เด้กู นะ <laughs> กูเฮ็ดเนื้อแดดเดียวก็มาขายแข่งกูอีห่าตามมึง <laughs> โอ้ยตายแล้วชีวิต นะ <coughs>